ผมจำได้ตอนเป็นเด็ก ที่อยู่ชนบทนะครับ เวลาจะแกงหน่อไม้ อ่าแกงขี้เหล็กนะครับ โดยเฉพาะแกงหน่อไม้เนี่ย คุณตาคุณยายเนี่ยชอบให้ไปเก็บ ใบยะนางนะครับ อยู่ สวนในบ้านนะครับเพราะบ้านผมเป็น บ้านที่มีพื้นที่พอสมควรนิดนึงนะครับก็จะมี พวกใบยะนางเกิดขึ้นนะครับ ตรงหน้าฝนเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับมันก็พอมี ใบยะนางเยอะแต่ช่วงหน้าแล้งเนี่ยครับ หน้าแล้งใบยะนางจะ ที่ ไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะเก็บยากนิดนึงนะครับ ก็จะได้แต่ละใบจะได้ กำมือหนึ่งพอไปทำเป็นน้ำยะนางนะครับก็จะค่อนข้างยาก และอีกอย่างหนึ่งก็ บ้านผมเนี่ย ก็จะมีเพื่อนบ้านมามา มาเก็บย่านางอยู่เรื่อยนะครับ มาขอ มาขอย่านางไปใส่แกงหน่อไม้ แกงขี้เหล็กเหมือนกันนะครับ ก็ทำให้มันโตไม่ทันนะครับโตไม่ทัน เจ้าของบ้านก็ ก็จะหายากนิดนึงนะครับก็เป็นวัฒนธรรมบ้านเรานะครับช่วยกันไปเนาะ มีอะไรก็แบ่งปันกันไปนะครับ ด้วยมันเป็นสรรพคุณมีฤทธิ์เย็นนะครับช่วยดับพิษไข้ นะครับพร้อมดับ ก็เป็นยาที่คนเขาชอบปั่นน้ำกินนะครับ ไอ้ใบยะนางนะครับ มีสรรพคุณเยอะมากนะครับ ดังนั้นผมจึง เอา ตรงนี้เอามาปลูกไว้ที่บ้านนะครับเนี่ย แม้อยู่บ้านในเมืองก็มาปลูกไป ตอนนี้ใบก็เขียวงามนะครับครับเนี่ยใบใหญ่มากครับ แต่ขนาดนี้ถือว่าใบใหญ่นะครับครับ แต่พอมันถูกฝนถูกปุ๋ยนะครับ นึกถึงตอนเป็นเด็กครับเก็บยานางอันนี้พอดีจะเก็บไปให้แม่บ้านแกง แกงขี้เหล็กนะครับอุจจาระเหล็กนะครับนะครับครับพอได้มาเก็บ ทีนี้หน้าฝนมันฝนตกมาก็ ไม่ใช่หน้าฝนนะครับหน้าร้อนแต่ว่าฝนตกมานะครับ ก็ออกใบเยอะนะครับนี่ครับก็จะได้ เนี่ยแป๊บเดียวก็ได้กำมือหนึ่งนะครับ ทีนี้มันเป็นเถานะครับเนาะมันก็เลื้อยไปเรื่อยนะครับ อ่า อันนี้คือใบยะนางนะครับใบ มีฤทธิ์ยาเย็นนะครับควรปลูกไว้ที่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะบ้านที่ไหนก็ปลูกไว้ แกงหน่อไม้แกงขี้เหล็กแกงอะไรหรือปั่นกินน้ำก็ได้ครับดับพิษไข้ดับพิษต่างๆได้ครับนะครับ มีแล้วอุ่นใจครับสรรพคุณ ใบยะนางครับ โอเคครับแบ่งปันเพื่อนๆครับสมุนไพร ของเรานะครับจะจับดูแลสุขภาพนะครับยานางครับ ควรปลูกหามาเก็บไว้นะครับถ้าไปอยู่ในป่าเราก็ไปเก็บยากนะครับนี่เรา ไปซื้อก็ บางทีก็เล็กๆน้อยๆไปตลาดก็ไม่จำเป็นนะครับ อ่าเอาเก็บไว้ที่มีไว้ที่บ้านเลยครับ ครับ ก็แบ่งปันกันแค่นี้ครับเพื่อนๆครับครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับขออนุญาตไปแกง ไปปั่นน้ำย่านางใส่แกงขี้เหล็กให้แม่บ้านก่อนครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ